เอาละค่ะนักเรียน สวัสดีจ้า อ้าวคุณนุ๊กถอยไปไหน
เธอก็ไม่บอกฉัน
สวัสดีจ้าทุกคนเข้ามากันหรือยังคะลืมไปเป็นสอนออนไลน์นะคะ ต่อจาก เรื่องที่แล้วนะคะเรื่องที่แล้วนะคะนักเรียนม.3 ที่รักของคุณครูทุกคนนะคะคือ นะคะก็ต่อจากอันที่แล้วนะคะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนาประเทศใช่ไหมคะที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วว่าเอาหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นมาปรับใช้กับในบุคคลครัวเรือนชุมชนแล้วก็ขยายไปสู่เลยคะ ประเทศนะคะระดับใหญ่สุดเลยนะคะโดยที่หลักการก็คือเราต้องพึ่งพาตัวเองก่อนได้นะคะพึ่งพาตัวเองก่อนนะคะปัญหา3ประเภทแยกได้หรือยังคะในเรื่องของปัญหาทางด้านสังคมเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมต้องแยกให้ได้นะคะวันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สืบต่อมาจากเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็คือเรื่องของสหกรณ์นะคะ Sufficiency Economy Relate with Cooperative นะคะก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะคะที่มันสัมพันธ์กับเรื่องของการรวมกลุ่มกัน คำว่าสหกรณ์คุณค่าคำว่าสหมันคือการรวมกันใช่ไหมคะเหมือนโรงเรียนสหศึกษาที่ผู้หญิงกับผู้ชายเขาก็ทำการรวมตัวกันนะคะลักษณะสำคัญของสหกรณ์เนี่ยคือง่ายๆเลยคือเขาเกิดการรวมตัวกันรวมกลุ่มกันด้วยความสมัครใจไม่มีใครบังคับนะคะเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมบางอย่างเช่น สหกรณ์เพื่อการเกษตรมีคุณทำทุเรียนเหมือนกันคุณรวมกลุ่มกันทำทุเรียนทอดด้วยกันด้วยความสมัครใจไม่ได้โดนบังคับมานะคะ หนึ่งคือต้องสมัครใจสองมีวัตถุประสงค์ในธุรกิจที่แน่นอนคือช่วยเหลือตนเองแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะสามจดทะเบียนถูกต้องนะคะลักษณะสำคัญคุณครูจะให้นักเรียนทุกคนท่องแบบนี้นะคะคือ สมัครใจ มีวัตถุประสงค์และต้องจดทะเบียนนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะสมัครใจมีวัตถุประสงค์แล้วก็ต้องจดทะเบียนถูกต้องให้เป็นนิติบุคคลถูกต้องนิติบุคคลก็คือไม่ใช่คนนะคะแต่พยายามทำให้เป็นคนเช่นเราทำสหกรณ์ A สหกรณ์ B สหกรณ์ C สหกรณ์ขายมังคุดสหกรณ์ขาย สินค้าพื้นบ้านของบ้านเราของชุมชนเราอย่างเงี้ยนะคะเราต้องไปจดทะเบียนให้มันถูกต้องสหกรณ์ของนักเรียนก็จะกลาย ร่างเป็นลักษณะของนิติบุคคลขึ้นมาซึ่งมันจะมีกฎหมายเกี่ยวข้องกับสหกรณ์ด้วยเพราะฉะนั้นต้องทำให้ถูกนะคะทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนจะไปสไลด์ต่อไปนะคะก็คือลักษณะของสหกรณ์คือจะต้องสมัครใจมีวัตถุประสงค์แล้วก็ต้องจดทะเบียน นะคะทำท่าด้วยจดทะเบียนนะคะ ความเป็นมาของสหกรณ์นะคะ เรายังไม่เข้าสหกรณ์ไทยนะคะ เราจะไปดูต้นตอที่มันเกิดลักษณะของสหกรณ์ก่อนนะคะ ลักษณะของสหกรณ์นะคะ สหกรณ์แห่งแรกของโลกนะคะ เนี่ยคุณคนนี้ค่ะที่ผมหวีปาดเป๋เข้ามาเนี่ยคือคุณโรเบิร์ตโอเว่นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษนะคะ ย้อนกลับไปในช่วงครั้งแรกเมื่อช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 ถึง 19 นะคะ คริสตศตวรรษนับยังไงคุณครูสอนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าประมาณช่วงคริสตศตวรรษที่ 8 มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวนักเรียนต้องลดมาเลขหนึ่งก็คือเกิดในช่วงปี 1701 ถึง 1800 ถ้าเป็นคริสตศตวรรษที่ 19 ก็คือ 1801 ถึง 1900 ใช่ไหมคะคริสตศตวรรษช่วงนี้ที่เกิดขึ้นคือปัญหามันเกิดมาจากความ poverty ก็คือความยากจน ยากจนมาจากอะไร เพราะมันเกิดเหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่งคือ industrial revolution ก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรม การปฏิวัตินั้นเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ การปฏิวัติอุตสาหกรรมคืออะไร คือการที่เครื่องจักรมันมาแทนแรงงานของคน พอเครื่องจักรมันใช้ได้ดีกว่าคน มันไม่ต้องเสีย เงินในการที่จะต้องมาจ้างคน เครื่องจักรผลิตวันหนึ่งได้เยอะมาก ปริมาณเยอะมากนะคะ อุตสาหกรรมแรกของประเทศอังกฤษนะคะ ที่ผลิตและเอาเครื่องจักรมาใช้นะคะ ก็คืออุตสาหกรรมการทอผ้าโดยใช้เครื่องจักรไอน้ำที่คิดค้นโดยคุณเจมส์วัตนะคะ อีคุณเจมส์วัตเนี่ยค่ะทำให้เขาเกิดปัญหาการว่างงานแล้วก็จนกันนะคะ มันก็เลยเอาเครื่องจักรมาใช้แล้วประสบผลว่าได้ดีกว่า มันแซ่บกว่าแรงงานของคน คนถูกเครื่องจักรนั้นแย่งงานไปนะคะ เพราะนั้นก็เกิดปัญหาความว่างงาน เกิดปัญหาความยากจนตามมา คุณโรเบิร์ตโอเว่นเนี่ยเป็นคนอังกฤษนะคะ เขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์ เพราะนั้นเขาจะขี้สงสาร เขาจะ สงสาร เขาจะขี้สงสารนะคะ เขาก็เลยคิดอย่างหนึ่งขึ้นมาก็คือพยายามจะสร้างในลักษณะของรูปแบบสหกรณ์ขึ้นมา โดยคอนเซปต์ของเขาก็คือมันจะต้องมีความเป็นประชาธิปไตย คือทุกคนเป็นเจ้าของสหกรณ์ร่วมกัน แล้วก็ไม่มีการแข่งขันกัน ทุกคนพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันตามหลักของสหกรณ์ใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาได้ผลประโยชน์หรือเงินปันผลก็จะมาแชร์กัน ก็จะมาแบ่งปันกันให้อย่างยุติธรรมนะคะสหกรณ์แห่งแรกของโลกก็เลยเกิดขึ้นมาคือสหกรณ์ลอชเดลนะคะ เป็นสหกรณ์แห่งแรกของโลกในประเทศอังกฤษนะคะ ก็มีลักษณะของสหกรณ์เลยคือไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ แรกๆเนี่ยคุณโรเบิร์ตโอเว่นเขาคิดว่าเงินเป็นตัวปัญหาที่ทำให้ สหกรณ์ไม่ มันจะมีปัญหากันได้เพราะวันหนึ่งวันใดคนมันก็ต้องโลภใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนจากการใช้เงินเป็นการใช้คูปองในการเหมือนแลกการทำงาน ใครทำงานเยอะ ใครทำงานเยอะเนื้องานเยอะก็มีสิทธิ์ที่จะเอาคูปองเนี้ยไปจับจ่าย เป็นแทนเงินแล้วก็ไปซื้อของในโรงงานในสหกรณ์ลอชเดลนะคะ นี่คือที่มาของสหกรณ์แห่งแรกของโลกคือสหกรณ์ รอชเดลนะคะโดยคุณโรเบิร์ต โอเว่นน้ำลายกระเด็น นะคะ ทีนี้สหกรณ์ไทยของเรานะคะก็เลยรับเอาแนวคิดของสหกรณ์รอชเดลนะคะมาปรับใช้นะคะโดย เมื่อปีพ.ศ. 2459นะคะได้เกิดสหกรณ์หาทุนอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกก็คือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้นะคะแรกๆสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้เนี่ยเกิดในสมัยรัชกาลที่6นะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเป็นสหกรณ์ที่เอาไว้ช่วยเหลือชาวนาค่ะเอาไว้ช่วยเหลือชาวนาด้วยกันมารวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็มา มีอาชีพเดียวกันแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนให้เท่ากันตามหลักของสหกรณ์นะคะพอมาปีพ.ศ. 2471เนี่ยเราเริ่มประกาศใช้พรบสหกรณ์และเป็นกฎหมายที่รับการจดทะเบียนสหกรณ์ใช่ไหมคะเราต้องจดทะเบียนใช่ไหมคะบิดาของสหกรณ์ไทยนะคะบิดาสหกรณ์ไทยนะคะคือพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะคะ อะไรไม่รู้นักเรียนจำไม่ได้เจอคำว่าหมื่นหมื่นเอาหมื่นไปก่อนนะคะถ้ามีคำว่าหมื่นปุ๊บเดาไปเลยว่าคือบิดาของสหกรณ์ไทยแน่ๆนะคะในปี 2511นะคะมีการรวมกลุ่มสหกรณ์หาทุนเข้าด้วยกัน แล้วก็ออกพระราชบัญญัติสหกรณ์ปี 2511นะคะเพราะนั้นสหกรณ์หาทุนขนาดเล็กก็เลยรวมกันหาทุนเลยรวมเป็นขนาดใหญ่ขยายธุรกิจนะคะแบบอเนกประสงค์เลยซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกมากกว่าสหกรณ์หาทุนก็เลยปัจจุบันในสมัยนู้นเป็นสหกรณ์หาทุนปัจจุบันสหกรณ์หาทุนนั้นก็คือสหกรณ์การเกษตรในปัจจุบันนะคะอย่าลืมนะคะบิดาของสหกรณ์ไทยคือใครบิดาของสหกรณ์โลกคือใครนะคะ หลักการสำคัญของสหกรณ์นะคะง่ายๆนะคะสมัครใจใช่ไหมคะที่เราท่องสมัครใจจดทะเบียนสมัครใจมีวัตถุประสงค์แล้วก็ต้องจดทะเบียนใช่ไหมคะทีนี้หลักการสำคัญของสหกรณ์เคยเลยคือ สมัครใจไม่เกิดจากการบังคับนะคะมีลักษณะการเป็นประชาธิปไตยก็คือทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงอยู่บนพื้นฐานของหลักเหตุและผลไม่เถียงกันเถียงกันก็เถียงกันด้วยเหตุและผลนะคะมันเป็นการรวมกลุ่มกันของคนหมู่มากนะคะ จำกัดดอกเบี้ยทุนเรือนหุ้นคำว่าดอกเบี้ยทุนเรือนหุ้นคืออะไรคือ สหกรณ์พยายามที่จะไม่แสวงหากำไรเพราะฉะนั้นถ้าคิดดอกเบี้ยเยอะๆๆคนมันจะเกิดความโลภเกิดขึ้นแล้วพยายามจะขายของในราคาที่แพงเพื่อที่จะเอากำไรเยอะเพราะฉะนั้นแล้วหลักการสำคัญของสหกรณ์คือจะต้องลดไอ้พวกดอกเบี้ยหรือเงินแถมๆที่จะได้ที่มันจะเป็นตัวกำไรเยอะๆหรือที่เขาเรียกว่าดอกเบี้ยทุนเรือนหุ้นเนี่ยออกไปจากระบบสหกรณ์ซะเพื่อไม่ให้คนเนี่ยเกิดความอยากได้กำไรมากเกินควรซึ่งมันจะผิดวัตถุประสงค์ของสหกรณ์เพราะสหกรณ์ไม่เอากำไรนะคะเกิดการร่วมมือในทุกระดับนะคะส่งเสริมการศึกษาด้วยแล้วก็การจัดสรรผลประโยชน์แก่สมาชิกหรือเงินปันผลเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างยุติธรรมเท่าเทียมกันตามจำนวนคนถือหุ้นวิธีการของสหกรณ์มันจะแตกต่างกับบริษัทนะคะคุณครูจะเทียบให้ดูถ้าสหกรณ์เนี่ยสมมุติเวลาจะลงหุ้นคุณจะลงหุ้นเท่าไหร่ก็ได้มีเงินเยอะเท่าไหร่คุณลงหุ้นเท่านั้นเงินปันผลจะจัดสรรตามจำนวนหุ้นที่คุณลงนะคะแต่เวลาประชุมหรือเวลาหารือกัน ไม่ว่าคุณจะมี100หุ้น1,000หุ้นหรือ1หุ้นทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงแค่1เสียงเท่ากันตามหลักประชาธิปไตย แล้วก็ไม่แสวงหากำไรในขณะที่ลักษณะของบริษัทใหญ่ๆเอกชนที่มุ่งหวังในเรื่องของกำไรนั้นคนที่มีอำนาจมากสุดในบริษัทคือคนที่มีจำนวนหุ้นเยอะที่สุด นะคะเพราะฉะนั้นคนหุ้นเยอะสุดมีสิทธิ์ออกเสียงเยอะสุดคนหุ้นน้อยไม่มีสิทธิ์ออกเสียง หุบปากไปนะคะ shut up ไปนะคะลักษณะของบริษัทจะแสวงหากำไรสหกรณ์จะไม่แสวงหากำไรนะคะ ประเภทของสหกรณ์นะคะนักเรียนจำง่ายๆค่ะสหกรณ์ ชื่อสหกรณ์เป็นยังไง ประเภทของสหกรณ์ชื่อมันเป็นยังไงลักษณะสำคัญมันก็เป็นแบบนั้นนะคะมันจะมีด้วยกันทั้งหมด7สหกรณ์ด้วยกันมี7ประเภท จำเยอะมากค่ะคุณครูค่ะแต่เดี๋ยวคุณครูจะให้วิธีการจำนะคะ เกษตรไปคู่กับประมง ร้านค้าต้องคู่กับบริการร้านค้าต้องมีการบริการใช่ไหมคะ4สหกรณ์แล้วนะคะออมทรัพย์กับเครดิตยูเนียนเหมือนกันคือออมเงินระดมเงินออมกับปล่อยเงินกู้เหมือนกันนะคะอันสุดท้ายที่ไม่เข้าพวกเลยก็คือสหกรณ์นิคมเอาใหม่นะคะ เกษตรต้องคู่กับประมง ร้านค้าคู่กับ บริการ ออมทรัพย์คู่กับเครดิตยูเนียนและที่ไม่เข้าพวกคือสหกรณ์นิคมจับเข้าคู่กันนะคะนักเรียนไม่ต้องตั้งใจจำจะได้จำได้สหกรณ์การเกษตรทำอะไรการเกษตรก็ส่งเสริมให้คนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรนะคะประมงทำอะไรก็อยู่ในกลุ่มของคนที่ประมงแก้ปัญหาในเรื่องของการประมง ประกอบอาชีพประมงด้วยกันก็แก้ปัญหาด้วยกัน นิคมคล้ายๆนิคมอุตสาหกรรมนะครับเป็นเรื่องของการจัดสรรที่ดินแก่เกษตรกรไว้ให้ประกอบอาชีพนะคะร้านค้าก็พวกจัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคมาในราคายุติธรรมนะคะเช่นสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนอะไรเงี้ยนะคะบริการเช่นดำเนินธุรกิจสนองความต้องการของสมาชิกเช่นสหกรณ์แท็กซี่ สหกรณ์ อาจจะเป็น Grab อาจจะเป็น Food Panda อย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาเป็นเรื่องของบริการเขาจะ ถ้าสนใจรวมกันก็รวมกันนะคะแล้วก็ตามหลักการของสหกรณ์เหมือนเดิมเลยคือ ไม่แสวงหากำไรพวกนี้ไม่แสวงหากำไรนะคะแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนตามจำนวนหุ้นแล้วก็มีหลักประชาธิปไตยนะคะออมทรัพย์กับเครดิตยูเนียนต่างกันตรง ถ้าออมทรัพย์เนี่ยก็คือ ผู้ที่มีรายได้ประจำก็ไปออมเงินเช่นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอย่างเงี้ยค่ะมันจะอยู่เป็นที่ที่ไม่ได้อยู่ทุกที่นะคะสหกรณ์ออมทรัพย์แต่ถ้าเป็นเครดิตยูเนียนเนี่ยอยู่ตามภูมิลำเนาที่นักเรียนเกิดส่วนใหญ่จะมีเช่นนักเรียนเกิดที่ตอกนองก็มีที่ตอกนองนักเรียนเกิดที่จังหวัด นครปฐมมันก็จะมีเครดิตยูเนียนนครปฐมหรืออำเภอในนครปฐมหรือนักเรียนเกิดในอำเภอ อีแก้วอีคำนะคะมันก็จะมีเครดิตยูเนียนอีแก้วอีคำนะคะตามภูมิลำเนาที่นักเรียนเกิดแต่วัตถุประสงค์ของออมทรัพย์กับเครดิตยูเนียนคือเหมือนกันนะคะเครดิตยูเนียนนะคะจะตั้งขึ้นตามภูมิลำเนาหรืออาชีพที่เหมือนกันแล้วก็เอาเงินมาสะสมเป็นกองทุนแล้วก็มาให้สมาชิกกู้ยืมนะคะออมทรัพย์กับเครดิตยูเนียนทั้งรับฝากเงินแล้วก็ปล่อยกู้ส่วนใหญ่ไปกู้นะคะไม่ค่อยไปฝากนะคะCooperative Mission ก็คือภารกิจของสหกรณ์ทำอะไร สหกรณ์ทำอะไรหนึ่งคือดำเนินการผลิตสินค้าบริการนะคะตามประเภทนะคะให้สวัสดิการให้ความช่วยเหลือทางวิชาการต้องมีความรู้นะคะ รับความช่วยเหลือทางวิชาการจากหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานของต่างประเทศนะคะรับเงินฝากประเภทเงินฝากออมทรัพย์นะคะให้กู้ยืมเงินให้สินเชื่อให้ยืมให้เช่าให้โอนรับจำนองจำนำแก่สมาชิกนะคะจัด ให้ได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์เรื่องของการกู้เงินอะไรพวกนี้ค่ะสหกรณ์จะมีภารกิจของเขาอยู่ตามแต่ละประเภทของสหกรณ์นะคะ วิธีดำเนินการของสหกรณ์นะคะคุณครูมีหลักให้นักเรียนจำนะคะดูน้องยิ้มอ่อนนะคะน้องยิ้มอ่อนบอกว่าวิธีดำเนินการของสหกรณ์คือ กำรวบ กำวางแบ่งรวมอำติดสารกำวางแบ่งรวมอำติดสารเป็นแบบนี้นะคะ กำวาง แบ่ง รวม อำเหมือนผีอำอะค่ะอำติด แล้วก็สาร นะคะทำท่าพร้อมกันนะคะกำวาง แบ่ง รวมอำผีอำติด แล้วก็สารนี่คือวิธีการดำเนินการของสหกรณ์นะคะกำวางแบ่งรวมอำติดสารนะคะนักเรียนพยายามทำท่านี้ให้ได้นะคะจะได้รู้ว่าสหกรณ์ดำเนินการยังไงนะคะ กรรมคือกรรมอะไรกรรมคือสหกรณ์ต้องกำหนดวัตถุประสงค์ก่อนและนโยบายว่าดิฉันจะทำสหกรณ์อะไรเช่นสหกรณ์ การ ขายขนมขาไก่เงี้ยนะคะกำหนดวัตถุประสงค์ไปก่อนวางคือวางแผนใช่ไหมคะกรรมวางแบ่งคือแบ่งหน้าที่ กรรมวางแบ่งรวมก็คือรวมทรัพยากร กรรมวางแบ่งรวมอำก็คืออะไรอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิก นะคะอำนวยความสะดวกติดก็คือติดต่อติดตามประสานงานนะคะให้สหกรณ์มาดำเนินการไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็สารก็คือประสานการทำงานให้มันเป็นทิศทางเดียวกันให้มันสามัคคีกันนะคะนี่คือวิธีการดำเนินการของสหกรณ์นะคะ โอ้ยร้อนเปิดพัดลมแป๊บ นะคะ หลักการของสหกรณ์นะคะการเอาหลักของสหกรณ์มาพัฒนาในระดับประเทศนะคะหรือในระดับการรวมกลุ่มเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะคะ หลักการช่วยเหลือตนเองค่ะรวมกลุ่มแก้ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจสร้างความเข้มแข็งพอประชากรส่วนใหญ่เข้มแข็งมั่นคงแล้วมันก็จะพัฒนาเศรษฐกิจไปได้ด้วยดีนะคะหลักการของสหกรณ์หรือนโยบายด้านเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยมันอาจจะไม่ทั่วถึงไม่ลงมาถึงในระดับรากหญ้าหรือในระดับของชุมชน ถ้ามันมีการรวมกลุ่มของ ชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้านรวมกลุ่มกันในอาชีพเดียวกันแล้วมาจัดเป็นสหกรณ์ได้มันก็จะสร้างความเข้มแข็งจากชุมชนได้โดยที่เราไม่ต้องรอรับความช่วยเหลือจากทางภาครัฐเราดูแลตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้ทำมาหากินได้แล้วก็สร้างอาชีพได้มีรายได้เท่าๆกันอย่างยุติธรรมนะคะมันก็จะเกิดความเข้มแข็งของชุมชนเกิดขึ้นนะคะเราไม่ต้องรอไม่ต้องง้อรัฐบาลเลยนะคะ อ่ะแล้วก็ หลักของเศรษฐกิจพอเพียงที่จะเอามาใช้ในสหกรณ์นะคะสหกรณ์เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาการประกอบอาชีพแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเพราะมันช่วยกันแล้วไม่ต้องทำคนเดียวมันดีตรงนี้สหกรณ์ส่งเสริมให้เกิดการออมมีการสะสมทุนมีการส่งเสริมการประกอบอาชีพให้สินเชื่ออีกปล่อยเงินกู้อีกแล้วก็มีการแปรรูปการขนส่งเราไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบนะคะในสหกรณ์เขามีคนให้ความรู้เราอีก แล้วก็เดินทางสายกลางพยายามที่จะให้เรานั้นพอเพียงไม่เป็นหนี้เป็นสินรู้จักการออมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะมีความพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็เกิดความสามัคคีร่วมกันตามหลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนี่คือหลักของสหกรณ์นะคะ อ่ะก็จะจบในส่วนของสหกรณ์นะคะเท่านี้เองนะคะแล้วก็นักเรียนก็ ไปทำสรุปความรู้อีกทีหนึ่งนะคะลงในแอปพลิเคชันนะคะหรือจดใส่ paper ไว้ก็ได้นะคะสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์นะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะถ้าตรงไหนที่คุณครูพูดเร็วเกินไปหรือฟังไม่ทันนะคะคุณครูอัพวิดีโอนี้นะคะลง YouTube นะคะในช่องสังคมครูแซมนะคะนักเรียนสามารถกลับเข้าไปดูได้อีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็น เรื่องของสหกรณ์นะคะฝากเอาไว้นะคะเดี๋ยวก็จบไปที่สหกรณ์รอชเดลนะคะคุณโรเบิร์ตเวนหล่อนะคะชอบนะคะก็เลยมาค้างไว้หน้านี้นะคะก็สำหรับเรื่องของสหกรณ์ก็จบเพียงเท่านี้นะคะใน เนื้อหาหัวข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลนะคะแล้วเราก็จะแทรกแล้วนะคะเห็นไหมคะมีคุณครูอยู่ท่านหนึ่งนะคะอยู่กับเราด้วยนะคะวันนี้ก็ขอให้นักเรียนม.3 ทุกคนนะคะของคุณครูนะคะ ตั้งใจในการเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็ขยันขยันนะคะต่อสู้กับ สถานการณ์ แบบนี้ไปแล้วก็เรียนออนไลน์นะคะจนกว่าเราจะเจอกันนะคะก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายอ้าวมาสิ